สวัสดีค่ะ มีรถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Mazda 3 2.0 S Sport Hatchback Gear Auto ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละไม่เกิน 8,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือแรกเลยนะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งสบายกว้างขวางสุดๆเลยค่ะ เป็นรถ hatchback 5 ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะกว้างค่ะขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะ เราจะติดใจนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพเดิมๆค่ะคันนี้ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ